ก็มีคน เหมือนที่เห็นนะมันตามที่ข่าวลงเลยคือที่มีคนมาคอมเมนต์ ในรูป
อืมอืม
ก็ เป็นคำพูดที่เขาเรียกว่าคือเอาจริงๆหนูก็เจอมาก่อนหน้านี้ก็เยอะแบบเป็นส่งเป็นคลิปวิดีโอบ้างอะไรเงี้ยแบบโชว์ของลับนะอะไรเงี้ยก็เมื่อวานหนูเห็นหนูก็ตกใจนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ตอบกลับแล้วก็ไม่ได้ด่าอะไรด้วย
อืม อืม อืมอืม เออ จริงๆอย่างบุคคลพวกเนี้ยส่วนมากเขาจะแบบทำในที่ลับแบบส่ง DM มาอะไรแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยคือเขามาในรูปแบบใหม่เนาะ
อ่าใช่ใช่ส่ง อ่าใช่
มาคอมเมนต์เลยในรูปเรา
อันนี้คือคอมเมนต์เลยตรงๆเป็นคำพูดเป็นคำภาษาพิมพ์ที่แบบว่าโอ้หนูก็คิดในใจว่ากล้าพิมพ์เนาะแบบ
เออ เออเออ
แบบเชื่อเขาเรียกอะไรอ่ะแบบยอมรับแล้วก็ในความกล้าของเขาที่เขาพิมพ์อะ
เออแต่ส่วนตัวพอเราเห็นแล้วเราก็ไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรแต่เลือกที่จะไปตอบคอมเมนต์เขาด้วยเนาะ
หนูไม่ได้บล็อกนะ หนูไปตอบหนูอยากให้เขารับรู้ว่าหนูอ่าน
เออ
หนูอยากให้เขารับรู้ว่าหนูอ่านนะหนูเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ขอบคุณที่
เออ อืม
รู้สึกกับรูปหนูหรือว่าอะไรต่างๆในร่างกายของหนูก็ตามค่ะใช่
เออ เขามีปฏิกิริยาโต้ตอบหรืออะไรบ้างไหมคะพอเรา
ไม่นะคะหนูไม่แน่ใจว่าคือแอคเขามันมีเยอะมากที่แบบว่าเป็นแอคผีอ่ะ
อืมอืม
เยอะมากๆเลย
เรามีการกดไปสำรวจไหมคะว่ามันเป็นแอคจริงหรือว่าแอคหลุม
หนูก็กดเข้าไปดูมันไม่ได้มีโพสต์หรือว่าไม่มีอะไรเลยใช่ซึ่งมันเยอะมากๆใน
อืม
ครั้งนี้นี่ถือว่าหนักหรือยังครับ
อะไรนะคะ
หนักหรือยังครับหนักไหมครั้งเนี้ย
หนักไหม
สำหรับเราอ่ะ
ครั้งนี้หนูว่าไม่หนักนะเพราะว่าหนูเคยเจอที่เป็นคลิป
อืม หรอ
เป็นของลับเลยเหรอ
หนักกว่านี้อีก
เป็นคลิปอย่างไรไหน่ลองอธิบายแบบออกสื่อได้
ใช เป็นคลิปแบบที่ถ่ายแล้วแบบส่งมาเป็น
ช่วงล่าง
ช่วงล่างของผู้ชาย
เป็นคลิปเลย
เป็นคลิปหนูก็แบบตกใจนิดนึง
เอามาก็ส่งให้ด้วย
เราดูจบไหมคะ
หนูเห็นแล้วหนูแบบหนูบอกผู้จัดการหนูอะหนูแบบว่า หนูดูไม่ไหวจริงๆไม่วันหลังจะไม่เปิดเข้าไปดูแล้วแล้วทุกวันนี้ก็คือไม่เปิดเลยใช่
เออ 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 เราทำไงต่อบล็อกหรือว่าอะไรไง
ก็นิ่งเฉยอะค่ะหนูไม่ได้ตอบโต้หรือว่าอะไรก็ตามก็คือจะเป็นการคัดเลือกที่จะดู
อืม
ข้อความมากกว่า
อืมอืม
เลือกที่จะตอบมากกว่า
อืมอย่างยุคสมัยเนี้ยมันจะมีประเภทเนี้ยค่อนข้างจะเยอะอย่างแบบการส่งรูปของลับส่งอะไรเงี้ยมันจะมีบางประเภทที่เขาแบบติดต่อมาซื้อของจากเราเราเคยโดนบ้างไหมคะ
อืม ใช่ใช่ อันนี้ยังไม่มีนะคะ
เออ
ยังไม่มี
เออ
ใช่
ซึ่งหลายหลายหลายคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมเราถึงแบบเลือกที่จะอยู่นิ่งแล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปทำไมไม่แจ้งความไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาจะได้หยุด
เอาจริง เอาจริงๆเคยถึงขั้นที่จะแบบว่าคิดว่าแจ้งความแล้วแต่ก็คือเขาแค่รับเป็นเรื่องเอาไว้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
อ่า
ใช่ค่ะหนูก็คิดว่า นิ่งดีกว่าไม่เป็นไรหรอกใช่เขาอยากจะคอมเมนต์หนูก็ยินดีที่จะให้เขาคอมเมนต์ถ้าเขามีความสุขนะคะ
เออ เออเออก็คือมีการไปพูดคุยบ้างแล้ว
ใช่ใช่
แต่ก็เรื่องมันยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะแจ้งได้ขนาดนั้นเนาะ
อืมอืมใช่ ใช่ค่ะ
อืมอืมหลังจากนี้เราต้องดูแลตัวเองไงบ้างเพราะรูปในไอจีเราก็หวือหวา
อ่า
ค่อนข้างจะเยอะไงคุณ
หนูก็ไม่ต้องดูแลอะไรนะก็อยากทำอะไรในพื้นที่ของเราหนูก็แค่ทำแค่นั้นมันคือความสุขของหนูแล้วถ้าสมมติว่าคนอื่นเขามีความสุขด้วยเกี่ยวกับรูปของหนูการลงอะไรเงี้ยก็หนูก็อยากให้เขา
เออ เออ
happy ด้วยเหมือนกันค่ะ
ยังยืนยันว่ายังจะลงรูปแบบเซ็กซี่ต่อไป
เอาก็ต้องตามสไตล์เราหรือเปล่า
เออ
เออจะให้หนูลงเป็นรูปแบบ เรียบร้อยหรืออะไร
เออ
ไลฟ์สไตล์เดี๋ยวนี้มันเปิดมากมัน
เออเออ
ไม่จำเป็นต้องแบบเรียบร้อยหรือว่าตามกาลเทศะหรือเปล่าใช่
เออ อ่ะแต่มันก็จะมีหลายๆข้อความเนอะว่าเขาอาจจะแบบว่าเพราะเราหรือเปล่าไปเปิดช่องทางให้พวกคนเหล่านั้นเข้ามาอะไรแบบเนี้ยอยากจะบอกอะไรกับ
อ๋อ ก็อาจ
คนเหล่า
คอมเมนต์แบบนี้
อ๋ออยากจะบอกอะไรกับคอมเมนต์แบบนี้ก็ถ้ากล้าที่จะคอมเมนต์ก็หนูก็ยินดีที่จะ ให้มาคอมเมนต์แล้วกันค่ะเพราะว่าหนูก็ยังลงรูปแบบนี้ต่อ
เออเออมันเป็นไลฟ์สไตล์เนาะความชอบส่วนตัวเนาะ
ค่ะ ใช่มันคือไลฟ์สไตล์ของหนูอ่ะเออใช่